ที่ฝรั่งเศสเราจะทำอะไรก็ได้ในที่สาธารณะถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่น ที่นี่ความแตกต่างคืออิสระแต่จะโดนมองแรงไหมอีกเรื่อง เลยมาทดสอบทำผมหนีบผมกลางชายหาดที่นีส วัฒนธรรมฝรั่งเศสให้ความสำคัญกับ liberté หรือ freedom หรือเสรีภาพอิสรภาพมาก เป็นหนึ่งในคติพจน์ประจำชาติเลย แล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญฝังรากลึก ซึ่งมันคืออะไร มันคือการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ความอิสระ เลยทำให้คนที่นี่อยากทำอะไรก็ทำถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือแม้แต่การทำผมกลางชายหาดที่เรากำลังทำอยู่นี้ อันนี้ที่เราใช้อยู่คือ Amabella เครื่องม้วนผมไร้สายที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย ปรับความร้อนได้สูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศา หนีบตรงก็ได้หรือทำลอนก็ได้ เราลองทำลอนดูได้ลอนสวยมากแถมลอนอยู่ทรงด้วย Airflow Technology แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเบาพกง่าย ชาร์จไฟจาก power bank ได้ด้วย ซึ่งคนฝรั่งเศสถูกปลูกฝังให้เห็นคุณค่าของการแสดงความคิดเห็น แล้วสิ่งนี้แหละที่เราเคยเห็นในซีรีส์ว่าคนฝรั่งเศสชอบนั่งตามคาเฟ่ดูคนแล้วนินทา ก็น่าจะมาจากการปลูกฝังเรื่องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้ที่เราอยู่ก็น่าจะมีคนมองแรงแล้วก็แอบนินทาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรมันคืออิสระในการดูแลตัวเองที่ไม่รบกวนคนอื่น ลองพกอามาเบล่าไปไหนก็ได้ จะริมทะเลจะริมทางหรือที่ไหนก็ได้ในโลก ถ้าอยากสวยก็คือแค่หยิบมาม้วนแบบไม่ต้องแคร์สายตาใคร